なぜ日本人は国中でマラソンを走るのか。
ทำไมคนญี่ปุ่นถึงชอบวิ่งมาราธอนกันทั้งประเทศ คำตอบอยู่ในคำเดียว
駅伝。
เอคิเดงจุดกำเนิดกีฬาวิ่งของญี่ปุ่น
งานวิ่ง Hakone Ekiden มีคนดูมากกว่าฟุตบอลทีมชาติ และรองเท้าวิ่งชื่อดังหลายรุ่นก็ยังใช้ชื่อเอคิเด้งสำหรับเป็นรุ่น limited ที่ระลึกสำคัญ คลิปนี้ลุงป้าพาวิ่งจะพาเพื่อนๆนักวิ่งเจาะอดีตหาที่มาเอคิเด้งงานวิ่งผลัดระยะไกลแบบมาราธอนของญี่ปุ่น พร้อมแล้วตามมาดูกันเลยครับ
マラソンの父。
บิดาแห่งมาราธอน
金栗四三。
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ญี่ปุ่นส่งนักวิ่งคานากุริชิโซไปโอลิมปิกสต็อกโฮล์ม เพราะอากาศร้อนจัดกว่า สามสิบ องศาเขาหมดสติไปกลางทางวิ่งไม่ถึงเส้นชัย จนถูกขนานนามว่าผู้หายตัวไปแห่งโอลิมปิก
失敗は成長のもと。
ล้มเหลวคือพื้นฐานการเติบโต
แต่การล้มครั้งนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ ความล้มเหลวครั้งนี้คือแรงผลักดันให้ญี่ปุ่นก้าวทำสิ่งใหม่ คุณปู่ชิโซและทีมวิ่งเลยคิดกันว่า ถ้าอยากไปต่อเราต้องฝึกให้จริงเหมือนแข่งจริง หลังความล้มเหลวที่สต็อกโฮล์มญี่ปุ่นตระหนักว่า ถ้าอยากยืนในเวทีโลกต้องสร้างระบบพัฒนานักวิ่งตั้งแต่มหาวิทยาลัย
ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ไทโชที่ หก มีการจัดโทไกโดเอคิเดนครั้งแรก เป็นการวิ่งผลัดจากเกียวโตถึงโตเกียว ระยะทางกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร นักศึกษาจากมหาวิทยาลัย สามแห่งร่วมกันวิ่ง ทีมละ ยี่สิบสาม คนใช้ผ้าทัสกิ ผ้าคาดบ่าที่ส่งต่อกัน สัญลักษณ์ของความพยายามและการทำงานเป็นทีม
たすき。東海道。
ไม่ใช่แค่ถนน แต่คือเส้นทางสายหลักในตำนานของซามูไร พ่อค้าและนักเดินทาง ที่เชื่อมเอโดะไปยังเกียวโต เป็นเส้นเลือดใหญ่ของญี่ปุ่นมาแต่โบราณ แต่การจัดวิ่งผลัดโทไกโดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ระยะทางกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรนั้น มีข้อจำกัดใหญ่ทั้งเรื่องระยะทางที่ไกลเกินไป ใช้เวลาหลายวันต่อเนื่อง และยากต่อการติดตามของผู้คนทั่วไป ดังนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ผู้จัดจึงเลือกฮาโกเนะเป็นจุดหมายใหม่ ที่นี่คือภูเขาสำคัญ เป็นด่านแรกของถนนโทไกโดที่มุ่งหน้าสู่เอโดะ ระยะทางพอเหมาะ ความยากของเส้นทางขึ้นลงภูเขา และความหมายทางประวัติศาสตร์ ทั้งหมดทำให้การแข่งขันกลายเป็นสัญลักษณ์การเดินทางของคนหนุ่มญี่ปุ่น และนี่เอง ที่เป็นการถือกำเนิดของ Hakone Ekiden สนามสร้างคน
箱根駅伝。
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เกิดการแข่งขัน Hakone Ekiden เป็นครั้งแรก จากมหาวิทยาลัยไม่กี่แห่งสู่สนามที่คนทั้งชาติรอคอยในปีใหม่
เส้นทางจากโตเกียวไปกลับฮาโกเนะ ระยะทาง สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร แบ่งเป็น สิบ ช่วง งานนี้ถูกเรียกว่าสนามสร้างคน เพราะนักศึกษาที่ผ่านสนามนี้ หลายคนก้าวไปเป็นตัวแทนโอลิมปิก
สงครามโลกทำให้การแข่งขันหยุดลงในช่วงทศวรรษที่ สี่สิบ และเมื่อสงครามยุติญี่ปุ่นแพ้สงคราม แต่ปีโชวะ ยี่สิบเจ็ด ที่ศาลเจ้าฮาโกเนะ ได้สร้างเฮวโนะโทริ ประตูแห่งสันติภาพ เพื่อเป็นอนุสรณ์การเริ่มต้นใหม่
人生の登竜門。
ประตูมังกรของชีวิต สนามทดสอบที่จะเปลี่ยนอนาคต
หลังสงครามโลก Hakone Ekiden จัดขึ้นวันที่ สองถึงสาม มกราคมของทุกปี ถูกถ่ายทอดสดทางทีวี เอ็น เอช เค ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ทำให้ปีใหม่ของคนญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่เทศกาล แต่คือวันที่ทุกบ้านมานั่งเชียร์เอคิเด้งด้วยกัน เรียกได้ว่า เอคิเด้ง กลายเป็นวัฒนธรรมประจำชาติ
สถิติเรตติ้งทีวีของ Hakone Ekiden ในยุค เจ็ดสิบ สูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง และบางปีพุ่งทะลุเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าชนะขาดเบสบอลซึ่งเคยครองแชมป์เรตติ้งทีวีในญี่ปุ่นมาตลอด
ในช่วงทศวรรษ แปดสิบ วิทยาการซ้อมและรองเท้าวิ่งเริ่มมีบทบาททีมมหาวิทยาลัยแข่งกันดูเดือด ญี่ปุ่นทั้งประเทศมีมหาวิทยาลัยประมาณ หกสิบ แห่งที่สร้างนักกีฬาวิ่ง จากยุคต้นมี สี่ ทีมยุคนี้ต้องคัดทีมที่ได้สิทธิ์แข่งปีละ ยี่สิบ ทีม ความนิยมสูงขึ้นจนต้องมีการจัดรอบคัดเลือกเพื่อคัดเลือกทีมเข้ารอบ
ยุคทองแห่งการวางกลยุทธ์ใช้ข้อมูลเวลาสปรินต์ วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยโค้ชและสปอนเซอร์ใหญ่เข้ามาสนับสนุน ยุค เก้าสิบ คือช่วงที่เอคิเดนพัฒนาจากการเป็นงานวิ่งเชิงวัฒนธรรม สู่การแข่งขันที่ใช้กลยุทธ์และวิทยาศาสตร์การฝึกเต็มตัว ยุคปี สองพัน เทคโนโลยีถ่ายทอดสดพัฒนาแบบก้าวกระโดด ใช้กล้องบนเฮลิคอปเตอร์และใช้ระบบ จี พี เอส ทำให้ผู้ชมทั่วประเทศติดตามแบบเรียลไทม์ สร้างกระแสใหม่ในสังคม ช่วงทศวรรษ สองพันสิบ การมาของนักวิ่งแอฟริกาสร้างมาตรฐานใหม่ ทีมดังอย่าง อาโอยามะกาคุอิน พลิกยุคด้วยกลยุทธ์ซ้อมสมัยใหม่ ทำลายสถิติแทบทุกปี ยุค สองพันยี่สิบ Hakone Ekiden ไม่ได้อยู่แค่บนถนนแข่งอีกต่อไป
スタートしました。だいひゃくいっかい Hakone Ekiden。にじゅう
แต่เชื่อมเข้ากับโลกดิจิทัล โซเชียลและ Data Analytics ทำให้แฟนๆ เข้าถึงได้ง่ายขึ้น และยังคงรักษาบทบาทเวทีสร้างนักวิ่งอาชีพของญี่ปุ่น เอาไว้อย่างเหนียวแน่น Hakone Ekiden จึงเป็นเหมือน ประตูสู่ทีมอาชีพ นักวิ่งที่ทำผลงานโดดเด่นมักถูกดึงตัวเข้าสู่ทีม คอร์ปอเรตเอคิเดนของบริษัทยักษ์ใหญ่ เช่นโตโยต้า อาซาฮิคาเซอิ หรือฟูจิสึ
Hakone Ekiden วิ่งผลัดมาราธอนที่อยู่คู่ญี่ปุ่นมายาวนาน จากอดีตถึงปัจจุบัน และกำลังก้าวข้ามประตูสู่อนาคตในทุกวี่วัน ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของการแข่งขัน
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสารคดีเรื่องแรกของเรา ลุงป้าพาวิ่ง
หากท่านอยากแนะนำพวกเราเพิ่มเติม อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างและอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และใต้คอมเมนต์ เราได้ใส่ลิงก์สำหรับท่านที่อยากติดตาม Hakone Ekiden Japan ด้วยตัวเองไว้ให้แล้วค่ะ
箱根駅伝栄光の石踏み、若き力をたたえて。
อนุสรณ์เกียรติยศแห่ง Hakone Ekiden สดุดีพลังของวัยหนุ่มสาว